สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวครีมกันแดด Boganic กันค่ะ มีหลายๆท่านเลยนะคะที่ถามกันเข้ามาว่าเอ่อเราจำเป็นต้องทาครีมกันแดดไหม แล้วก็จำเป็นจะต้องทาเยอะมากน้อยขนาดไหน วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ตัวครีมกันแดดนะคะจะช่วยปกป้องผิวของเราจากรังสีต่างๆนะคะ ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี อินฟราเรดนะคะ แสง Blue Light แล้วก็พวกมลภาวะ แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหลายนะคะ ที่จะทำให้ผิวหน้าของเราหมองคล้ำนะคะ หน้าดำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เกิดริ้วรอยเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกันแดดจึงจำเป็นมากๆนะคะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องทากันแดดให้ได้ปริมาณตามที่ระบุไว้นะคะ
เราจะทาครีมกันแดด Boganic ที่แผ่นทดสอบรังสี ยู วี กันค่ะ ช่องนี้ทาครีมแค่นิดเดียวนะคะ ส่วนอีกช่องหนึ่งจะทาครีมให้มากขึ้นอีกหน่อยค่ะ แต่ปริมาณที่ทาให้ดูจริงๆแล้วยังไม่เพียงพอในการปกป้องผิวของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาออกแดดกันดูเลยค่ะ เราจะเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆดีกว่าค่ะ ภาพบนนะคะ คือตอนที่ยังไม่ออกข้างนอก จะเห็นได้ว่าแถบทดสอบยังเป็นสีขาวอยู่ ส่วนภาพล่างนี้เพียงแค่ออกมาข้างนอกยังไม่โดนแดด แผ่นทดสอบในส่วนที่เราไม่ได้ทาครีมกันแดดก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงขึ้นมาทันที ยิ่งพอโดนแดดแถบสีก็จะเข้มขึ้นไปอีกค่ะ สียิ่งเข้มแสดงว่ามีรังสี ยู วี อยู่ในปริมาณที่มาก นี่ขนาดทาครีมลงไปแค่นิดเดียวนะคะ เนื้อครีมยังสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ดีอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราทาครีมกันแดดตามปริมาณที่ระบุไว้แล้วเนี่ย หน้าของเราจะเป็นยังไงบ้าง จะมันจะเยิ้มจะวอกจะลอยหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาทาครีมกันแดดให้ดู
ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทาครีมกันแดด Boganic ให้ดูกันเลยค่ะ โดยใช้ปริมาณที่ถูกต้องคือเต็มสองข้อนิ้วนะคะ หรือปริมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หรือง่ายๆให้บีบครีมปริมาณเท่าเหรียญสิบก็ได้ค่ะ ทาให้ทั่วใบหน้านะคะ และถ้าใครรู้สึกว่าเนื้อครีมเยอะเกินไปแบ่งทาเป็นสองครั้งได้ค่ะ แต่ทาครั้งแรกแล้วให้เนื้อครีมซึมลงผิวหน้าก่อนนะคะ แล้วค่อยทาซ้ำอีกครั้งได้ตามปกติเลยค่ะสำหรับครั้งนี้ที่ทาให้ดูจะทาทั้งหมดในครั้งเดียวเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วทั้งหน้า ทาให้เนื้อครีมซึมลงผิว การทาครีมกันแดดนะคะ เราจะทาหลังจากครีมบำรุงทุกตัวที่เรามี เรียกได้ว่าเป็นการบำรุงผิวขั้นตอนสุดท้ายก่อนการแต่งหน้าค่ะ และบีบครีมเพิ่มอีกสองข้อนิ้วนะคะ เพื่อทาครีมบริเวณคอของเราด้วยค่ะ ไม่ใช่บำรุงผิวเฉพาะบริเวณผิวหน้าของเรานะคะ แต่ต้องทาลำคอของเราด้วย ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นหน้าสวยขาวใสแต่คอดำจะไม่น่ามองนะคะ ทาเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าของเราดู bright ขึ้นมาอีก step แถมหน้าไม่มันไม่เหนอะ เนื้อครีมซึมดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองเอากระดาษทิชชู่ซับหน้าให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าไม่มันเลยค่ะ แถมยังรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื่นของผิวอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะ คราวนี้เราก็เห็นถึงความสำคัญของการทาครีมกันแดดให้ครบตามปริมาณที่ระบุไว้กันแล้วใช่ไหมคะ หวังว่าทุกๆคนคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครสนใจครีมกันแดดโบแกนิคนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ดังนี้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย